จิตเปรียบเสมือนน้ำ ย่อมไหลลงสู่ที่ต่ำ ทำความดีต้องฝืนใจ ไม่ให้ไหลไปตามกิเลส ธรรมะดีๆนะครับของหลวงพ่อจรัญ แล้วก็ขอสวัสดีทุกๆคนอีกครั้งนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกัน อันนี้ก็เป็นคลิปประจำเดือนกรกฎาคม จะมีดาวดวงใดส่งผลกระทบอย่างไรบ้าง เดี๋ยวติดตามชมกันได้ครับ Facebook นะครับ ช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิต ก็จะมีการอัปเดตดวงรายวัน แต่เป็นการพิมพ์เขียนนะครับ ว่าในแต่ละวันนั้นเรื่องเด่นๆนั้นมีอะไรกันเกิดขึ้นบ้าง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วเข้าไปดูใน Facebook ได้นะครับ ลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะครับ หรือมิถุน ในเดือนกรกฎาคม ดาวเจ้าเรือนนะครับ คือดาวพระพุธ เดินทางเคลื่อนย้ายนะครับ ประมาณวันที่สองกรกฎาคมเสิร์ชนะครับ เดือนนี้เดินเสิร์ชโคจรขึ้นมาทับลัคนา เดินเสิร์ชแปลว่าอะไร แปลว่าเดินเร็วกว่าปกติ พอดาวพระพุธเนี่ยนะครับ เดินเร็วกว่าปกติเนี่ย ทำอะไร จะทำอะไรเนี่ยนะครับ ลัคนาราศีเมถุนก็ต้องทำให้เร็วกว่าปกติ คิดให้เร็วกว่าปกตินั่นเองนะ มันถึงจะเข้ากับดาวแล้วมันถึงจะเสริมคุณดีๆ คุณประโยชน์ดีๆให้กับเรือนชะตา พระพุธเนี่ยนะครับ ในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็คือเดือนมิถุนายน ดาวพระพุธเจ้าเรือนเราเนี่ยไปตกในภพวินาศนะ ในช่วงจังหวะนั้นนะครับ ดาวดีของเราเนี่ยนะครับ ไปตกในเรือนเสียนะ จึงทำให้มีเรื่องราวต่างๆ นานาที่ไม่ค่อยโอเคเข้ามา พระพุธที่ไปตกในเรือนวินาศนะเนี่ยทำให้ว่าหลายๆคนที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนหรือเมถุนเนี่ยพอตึงเงินขึ้นมามากๆ ก็มีเกณฑ์ที่จะไปขอกู้สินเชื่อ ขอกู้ยืมเงินเกิดขึ้นมา หรือว่าไปติดต่อขอยืมเงินใครนะครับ ในช่วงเดือนที่ผ่านมา พอเข้ามาสู่ในเดือนกรกฎาคมแล้วเนี่ย หลายๆอย่างมันปรับฟื้นชะตาดีขึ้น พุธเจ้าเรือนของชาวมิถุนเองเนี่ยกลับมายืนเป็นตำแหน่งเกษตรบดี ตำแหน่งเกษตรบดีก็คือมีความมั่นคงมากขึ้น เขาเรียกว่าเหมือนหัวใจของเราเนี่ยกลับเข้าสู่ร่างและวิญญาณกลับเข้าสู่ร่าง มิถุนหรือเมถุนเองเนี่ยนะครับ ก็จะทำอะไรเนี่ย ทำด้วยความมั่นอกมั่นใจนะ แล้วหลายๆอย่างนั้นประสบความสำเร็จได้ดีเริ่มตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไป ดาวพระพุธเนี่ยนะครับ ที่โคจรมาทับลัคนาในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้เนี่ยนะครับ มีความสำคัญนะ อยู่ตรงที่ว่าลัคนาราศีเมถุนเมื่อดาวพระพุธโคจรมาทับลัคนา จะทำให้ว่าจะไปติดต่องานกับใคร ก็จะมีคนเมตตาเอ็นดูนะครับ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ย มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ใครว่างงานอยู่นะ ไปยื่นสัมภาษณ์ไปยื่นสมัครงาน ก็มีโอกาสที่จะได้รับเลือก มีโอกาสที่จะได้อ่าโอกาสนะครับ เข้าไปทำข้อสอบต่างๆ นั้นเกิดขึ้นมาด้วย ต่อมานะครับ พระพุธที่โคจรเข้ามาทับลัคนาในลักษณะแบบนี้นะ เข้ามาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเนี่ยเรียกว่าจะทำการค้าทำการตลาดทำการค้าขายอะไรกับใคร ก็เหมือนจะจบลูกค้าได้นะครับจบลูกค้าได้แล้วก็จะได้กำไรนะครับดีๆกลับเข้ามาด้วยนะเขาเรียกว่าไปค้าขายไปทำอะไรเนี่ย ได้ผลประโยชน์บวกๆทั้งนั้น ทีนี้นะครับในกลุ่มพนักงานออฟฟิศนะนั่นก็หมายความว่าในเดือนกรกฎาคมก็จะมีการประชุมมากหน่อยนะครับมีการ present งาน present ผลงานมากหน่อยถามว่าในส่วนส่วนนี้ดีไหมก็ต้องตอบว่าดีอย่างมากเป็นเรื่องดีๆอย่างมากนะครับ ก่อนที่จะถึงเดือนกรกฎาคม เมถุนหรือมิถุนเนี่ยนะครับก็เตรียมความพร้อมเลยว่าถ้าจะมีโปรเจกต์อะไรต่างๆที่จะไปยื่นเสนอไปยื่นสินค้า ไปยื่น present งานในที่ประชุมอะไรเนี่ยเตรียมข้อมูลให้ดีๆแล้วข้อมูลนะครับและผลงานของคุณนั้น จะโดดเด่นมากนะในเดือนกรกฎาคมนี้นั่นเอง มาพูดถึงในเรื่องของการเงินกันบ้าง ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับเราเห็นอยู่แล้วนะว่ามีดาวของทั้งดาวพระศุกร์ดาวพระอังคารนั้นจะมาโคจรร่วมเรือนกัน ในช่วงจังหวะจังหวะหนึ่งนะในเดือนกรกฎาคมนี้ พระศุกร์กับอังคารเนี่ยเป็นดาวอะไร เป็นดาวที่มาจากภพลาภะนะครับคือภพของความสำเร็จดาวที่มาจากภพปุตตะด้วยนะเขาเรียกว่าลาภะปุตตะ ลาภะคือความสำเร็จ ปุตตะก็คือสิ่งใหม่ๆที่มีผลกระทบดีๆเข้ามา นั่นยิ่งส่งเสริมนะครับกับตัวดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนของชาวเมถุนเลยนะครับว่า เดือนเดือนนี้เนี่ย จะมีช่องทางมีโอกาสหารายได้ นะใหม่ๆเพิ่มเข้ามาลูกค้าใหม่ๆนะเพิ่มเข้ามา จะเป็นอารมณ์ในลักษณะแบบนี้พอดาวคู่มิตรเนี่ยนะครับมาอยู่ในภพการเงินเขาเรียกว่าเงินเนี่ยถึงแม้มันจะดูเหมือนไม่มากนะที่จะมีเข้ามาแต่พอมันรวมๆรวมๆกันแล้วเนี่ยเออมันก็พอใช้นะครับหรือว่าพอเพียงหรือว่าเยอะเลยแหละนะในเดือนเดือนนี้เพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินนะครับ ในเดือนกรกฎาคม จัดว่าดีนะหมุนเงินดีหมุนคล่องดีนะครับกำไรเข้ามามากนะอารมณ์ประมาณแบบนี้แต่ในระยะยาวๆนะในระยะยาวๆยังคง มีรายจ่ายอยู่นะครับมิถุนหรือเมถุนเองเนี่ย เมื่อกรกฎาเนี่ยนะ มีเงินเข้ามาก็ควรจะสะสมเก็บออมเอาไว้ก่อน เพราะว่าในระยะยาวๆเนี่ยนะครับรายจ่ายมันยังเห็นโชว์ขึ้นมาอย่างเด่นชัดกว่าหลายๆลัคนาเขา พอมันจะมีรายจ่ายแล้วแล้วก็เป็นช่วงเก็บออมนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าประมาทนะครับเมื่อมีเงินเข้ามาอย่าเพิ่งรีบใช้ไปนะครับก็เรียกว่าเก็บไว้นิ่งๆก่อน เดี๋ยวพอรอตกผลึกก่อนแล้วค่อยคิดเอาไปใช้ในส่วนที่จำเป็นเท่านั้นนะครับมิถุนนะครับเพราะระยะยาวๆยังน่ากลัวอยู่ในเรื่องของการเงิน มาดูการงานกันต่อไปนะในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับพระพฤหัสเจ้าเรือนการงานยังไปตกในภพมรณะ แต่จังหวะในเดือนกรกฎาคมนี้นะ เดี๋ยวพอเข้าสู่สักสัปดาห์ที่สองของ เดือนกรกฎาคมไปก่อนนะครับ ในช่วงต้นเนี่ยเขาเรียกว่าทำอะไรในบางครั้งเนี่ย หรืองานเก่าเข้ามามาเคลียร์งานมันก็ยังไม่จบ คิดจะทำงานตรงนู้นตรงนี้มันก็ยังจับต้องไม่ได้บางคนเนี่ยงานมันนิ่งไปเลยนะตั้งแต่ช่วง มิถุนาที่ผ่านมา พอเข้ามาสู่กรกฎา งานหลายๆอย่างเนี่ย ก็จะฟื้นดีขึ้นที่นิ่งก็คือแบบกลุ่มอาชีพที่ทำธุรกิจส่วนตัวอย่างเงี้ยนะครับแต่ส่วนทำงานประจำนั้นสบายไป ย้อนมาต่อนะครับอ่ะทีนี้พอมาเข้ามาสู่ช่วงจังหวะสัปดาห์ที่สองของเดือนกรกฎาคมไปแล้วเนี่ย เริ่มแล้วเริ่มมีการเคลื่อนไหวเริ่มมีตัวกระตุ้นนะครับเข้ามางานก็จะค่อยๆฟื้นดีขึ้นงานเก่าๆที่เคยเอามาเคลียร์เคลียร์ไม่สำเร็จจบไม่ได้ปิดไม่ได้ เดี๋ยวก็เคลียร์ได้จบได้ทำได้นะครับข้อดีหลายๆอย่างแบบนี้ก็จะมีเข้ามาปัญหาปวดหัวต่างๆเนี่ยนะครับในเรื่องของการทำบ้านซ่อมบ้านซ่อมรถอะไรต่างๆก็จะทยอยเบาลงไปน้อยลงไปนั่นเองทีนี้ บรรยากาศล่ะบรรยากาศโดยรอบล่ะเป็นอย่างไรบรรยากาศโดยรอบก็ต้องบอกว่า คนทั้งในที่ทำงานเพื่อนฝูงวงสังคมต่างๆเนี่ยที่เคย ขาดการติดต่อกันไปก็จะมีเกณฑ์ที่จะติดต่อกลับเข้ามาบางครั้งได้พบเจอเจอเพื่อนเพื่อนที่เข้ามานะมาหาทำให้คลายเหงาคลายทุกข์กันไป นะครับอารมณ์อาจจะเป็นไปในลักษณะแบบนี้แล้ว ความสุขมันจะไปไหนได้นะครับเท่ากับว่าในเดือนกรกฎาคมนี้มันก็จะมีแต่เรื่องบวกๆความสุขนะครับก็จะมีทยอยเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนหลายๆคนหลายๆท่านเลย บริวารต่างๆเนี่ยนะครับของชาวลัคนาราศีเมถุนสมมติบางคนมีธุรกิจส่วนตัวมีลูกจ้างไงก็ได้ลูกจ้างดีได้ลูกจ้างที่มา หาเงินให้นะครับบางคนได้ลูกจ้างค้าขายเนี่ยได้ลูกจ้างแบบโอ้โหขายเก่งจังนะครับอารมณ์ประมาณแบบนี้ก็มาสร้างเงินสร้างทองให้กับชาวลัคนาราศีเมถุนได้นั่นเองดังนั้นนะครับกลุ่มคนที่ทำงานธุรกิจส่วนตัวอยากจะมีบริวารนะก็เดือนกรกฎาคมนับว่าดี อย่าคนที่เป็นหัวหน้าคนเป็นเมเนเจอร์อยากจะรับลูกน้องใหม่ ก็รับเข้ามาได้นะแล้วก็จะได้คนดีมาสร้างผลงานอะไรต่างๆมาสร้างประโยชน์ให้กับชาวเมถุนยาวๆไปนั่นเองนะครับ พอมาดูในเรื่องของ ความรักนะครับ ใน ส่วนส่วนนี้เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนทั้งคนโสดนะและคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ดีเลยนะที่จะพบเจอความรักจากสิ่งรอบข้างจากคนรอบตัวอย่างคนที่มีครอบครัวแล้วนะมีครัวเรือนแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า มีเงินมีทองเข้ามาความสุขในครอบครัวมันก็เกิดขึ้นนะครับบางครั้ง ไปซื้อของขวัญของฝากให้คู่ครอง ก็จะมีรอยยิ้มดีๆกลับเข้ามาเพราะฉะนั้นความสุขในครัวเรือนถือว่าโอเคนะครับ แล้วเหนือคนโสดล่ะคนโสดก็บอกว่ามีเกณฑ์นะครับ ให้คนรอบข้างเนี่ยช่วยเหลือนะครับก็นับว่าจะได้ความรักจากคนรอบตัวนั้นเข้ามาได้ก็เริ่มมีเกณฑ์ที่จะพบรักพบคู่นะครับอารมณ์ประมาณแบบนี้ได้ด้วยนั่นเอง ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาคุ้มดวงคุ้มภัยให้กับทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความโชคดีรุ่งเรืองและเจริญขึ้นเรื่อยๆทุกๆวันครับ